กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน กราบสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะ ในประเทศและต่างประเทศ พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย อ้าว ขี่เฮือแหละทางน่ะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
หมากบัวบ่ สิไปเอาหมากบัวนะ
บ่แล้ว หมากบัวบ่มีดอกนำมื้อนี้
คำบ่น้องตัวนั้นเนาะ บ่ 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 มันเอายาก มันเลิกยาย
มีเฮือ
บ่ไปแหละ
มีเฮือแล้ว
ฮะ
มีเฮือ
มี เฮาก็บ่กล้าลง ซุมเจ้าว่าน้ำบ่บกจักเทื่อ
ก็บ่ต้องลง ให้สติลง
บ่ได้บกแล้วก็บ่ได้ 4 เดือน 5 เขาดูด
4 เดือน 5 คนแล้วเขาดูด
เออ
น้องเขาจะจกมันเลิก
เออ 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 รอแต่หว่านเนาะ รอแต่หว่านอย่างเดียว
เจ้าก็ยืนแคม
บ่ได้ปุ๋ยฮองพื้นบ่ซุมเจ้าหว่านน่ะ
บ่
มันตั้งหน่อพุ้นแหละ
ตั้งหน่อจนไข่
ตั้งหน่อแล้วก็ดูดน้ำใส่แล้วก็ขุดปุ๋ยใส่
เออ
แต่ที่แหละเขาจะว่าทำมาหากิน
พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิไปเบิ่งน้องสันติเนาะพี่น้อง น้องสันติเฮ็ดหยังเด้ เออ น้องสันติเฮ็ดหยัง อึกกระทึกอยู่แท้หือ ป้าด ป้าลุงเอ้ย เอา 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 ไปซาเจ้าซาบัดนี้ เอา ป้า เอาเฮือหัวบ่ล่ะ เอา ซุมเจ้าเฮ็ดหยังซะ
ฝนตกเลยค่ะ มันขาวบ่ได้ซักออก
เอ้ย เจ้าเครื่องปานใด
บ่ได้ซักแต่เงิน
แต่พูดนะ เบิ่ง เบิ่งพลาดเด้อ มันเป็นขี้ไคลเด้อค่ะ ป้า น้องลิงกับน้องสันติ สบายดีป้าลุงเลยลูก เบิดสุคน
สบายดีป้าลุง
เออ ผู้ไปแล้วผู้ น้องลิงผู้ ป้า ถ้าพี่น้องเอ้ย เอา เอา ข้อยสิไล่เบิ่งซุมเจ้านี่แหละ เอา ซุมเจ้าสิอยู่ฮอดสาย พูนไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว พูน เพิ่นมีเฮือเขาพายเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย พูน โพดโพเลย อ้าว น้องบิวไปเฮ็ดหยังเนาะน่ะเนาะ <laughs> พี่น้อง เอ้ย มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย บ่ย่านตกบ่ลอย คือนอนคักแท้ ป้า พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ ธรรมชาติแฮงพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ป้า สิพากันไปไสเด้ เฮือลำนี่เนาะ <laughs> คากระสอบเลยเห็นบ่นี่ ไปไสบ่ได้แล้วนี่ น้องบิว น้องบิว
สบายดีป้าลุง
น้องเดือน สบายดีป้าลุงเนี่ยลูก
สบายดีป้าลุง
เออ ป้า ตัวหอยบ่มีบ่ดัง พอน้องบิวได้ป้านี่เนาะ เออ เราตันน้ำไว้ น้องเดือน น้องเดือนตกนะน้องเดือน โอ้ย น้องเดือนนะ เออ เออ เอาน้องเดือนขึ้นนำแน่ เออ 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 เฮือตัวนี้น่ะยังดีเนาะ น้ำบ่ได้ฮั่ว เออ จักหน่อยสิลงไปนั่งเฮือนำเขาเจ้าซะพี่น้องเอ้ย <laughs> จะพาตำไม้ตำผังก็แล้วกัน ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย พู้นน้องลิงสิพายแล้วพู้น มันบ่ได้แม่นไม้มันเองหรอวะ เออ ข้อยคิดว่าไม้พายเฮือคือสิใหญ่แท้ซั่นดอก <coughs> ป้าลุงเอ้ย โอ้ อึกกระทึกเลย เอา พาย พาย พู้นน้องบิวก็สิขึ้น เพราะน้องบิวพี่น้อง พู้น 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 บ่ไปนะเฮ้ย มันตื้นๆ ต้องสิได้ลงยุหั่นติ
หอยก็มีนะ งมเอาในหอยในบ่อนขังเฮือนนี่นะ อันนั้นน่ะ
เออ หอยจูบเจ้าว่ามีบ่จักเนาะ บ่น้องบิว หอยจูบมีบ่ เอา เอาพี่น้อง เอา สิพาน้อง เอา เอา เอาน้องเดือน เอาบัดนี้ เอา น้องเดือน ไปโลดสองคน เอา เออ ไปเลย ไปเลย ไป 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 เสียงประกาศฝาบ้านผู้พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเขาเจ้าผู้แกงกอก แกงกอกใหญ่ เสียงกะโลอะโลอยู่ เอาไป ไป เอาขึ้น ขึ้น <laughs> บ่แต่น้องเดือนขึ้นเลย ค่าเลย น้องหยังก็
น้องโหน่งกับน้องเดือน
น้องโหน่ง พากันไปซะกันเลย เอาหมวกบัว อยากได้เบี้ยเอานะเด้อ
มันยังบ่ได้นะ มันบ่บก
โอ้ย บ่เอานะ เนาะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาหาเลาะไฮ่เลาะนาเพิ่นอีกแล้ว ป้าลุงเอ้ย บิว พากันเฮ็ดหยังน้องบิว ขึ้นมานะแม่ น้องบิวกับน้องเดือนพี่น้อง พากันเฮ็ดหยังลูก ปลาซิวเจ้าคือบ่เก็บเอาลอย หนนะตายหุ่งอยู่หนนะนะ โอ้ ปลา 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 ย่างมานำกันนี่แหละ มันเป็นหนองเนาะนี่เนาะ หรือว่าซุมเจ้าแปลงเป็นไฮ่นาบ่
เป็นไฮ่นาแต่เขามาจก
โอ้ จกแล้วเขาเจ้า จกแล้วเขาเจ้าแปลงให้บ่นาง เออ เอาไปมัดฮั้วใส่พ่อเจ้า ผู้ไปจับฮั้ว
สบายดีป้าลุง
เออ
นี่ขายได้กี่อย่าง
เออ ตัวนี้บ่ลอย สิพอบ่ส่ำนี้นะ พอติ ฮะ บ่พอส่ำนี้นะ เอาว่าน้อยปานนี้บ่เดี๋ยวนี้นะ พี่น้องเอ้ย นาบ่าวตายนะแคมทางนะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดฮั้วพี่น้องเอ้ย สีวาบวาบ ป่านนี้สิได้เที่ยวพุ้นแล้ว ป่านนี้เพิ่นสิเฮ็ดเบิดได้แถวนี้เนาะ นากกผักขมิกก็มี เออ ฮั้วก็สิมีนะ งัวไผ งัวตัวเองให้มาแถวนี้เนาะ
แม่นอยู่ งัวตัวเองก็
งัวเขานำ
ในบ้านนี่ก็มีงัวอยู่
เออ
โอ้ย เพิ่นไปตัดเครือมามัดพี่น้องเอ้ย
เออ
ใส่เครือมาแล้ว พอแล้วก็ พอคำปอกกันจักเบิดหรือบ่อยู่เฮือน
เออ ลอย
มีนะวิว ไปเบิ่งดูเครือคำปอกค่ะ
ไปเบิ่งดูลอย
เฮือนมีบ่
เนาะ บ่า เป็นตาสิมีปลาเนาะในพื้นครัวเนาะ
เออ ก็หากคือว่าแหละ บ้านเฮาก็มีดอกปลากับมันหากโตบ่ใหญ่ ปลาขอปลาดุกโตอ่อนห่างวางห่างมันก็มีอยู่
เออ เออ เจ้าสิมาจ่งทางวางพี่บ่บัดนี้
นั่นแหละ
เออ
เอาขึ้นเสลียงขึ้นนี่เลย
เออ
เพราะว่าต้นนี้มันเข้าทางนั้นต้นสิให้นาคือเก่าเนาะ เอาเข้าต้นนี้
แม่น แม่น แม่น
เปลี่ยนใส่ เพราะว่าไฮ่นี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังใส่ไฮ่ตัวมันๆ น้อยๆ ตัวนี้นี่
โอ้
เอาหวานแล้วไปเลาะแถวเถียง
บ่ได้เฮ็ดหยังใส่ติ อ่ะ เบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดฮั้วเฮ็ดฮาวแล้วเพิ่นดุเด้อ เพิ่นเฮ็ดแล้ว แล้วเพิ่นก็สิไปเฮ็ดเฮือนให้สนีป่าต่อ
อยากให้มันเป็นที่เป็นทาง ให้ทางนี้มันก็ใครแน่มัน
แม่น เฮาแล้วแหละเนาะอ้ายเนาะ แม่น แม่น
นำงัวนำควายแหละ มันก็สบายไปอย่างหนึ่ง มันก็ใครแน่ได้ ไปทางใดก็สบายใจแน่
เออ โอ้ย เราดูเฮ็ดนั่นเราเฮ็ดซอยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ ซอยกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ มันหลายทางจงเพิ่นเนาะ ผู้ สองทางพุ้นน่ะ ต้องได้มัดฮั้วขึ้นก่อนนะฮะ โอ้ น้องบิวพี่น้อง
นี่แหละ เอาจงทางเดียวจบเลย
โอ้ น้องบิวขี่รถ ขี่รถเท่แท้วะ <coughs> ป้าเธอพูน ลูกสาวเพิ่นก็เป็นสาวเบิ่งๆ เด้อพี่น้อง เออ แต่ว่าขี่รถจักรมานี่ขึ้นมานี่ก็ได้เนาะ
แม่นแหละ
เออ เฮ็ดคักเลย ของไฮ่แถวนี้เพิ่นก็สิหว่านเบิดพี่น้องเอ้ย ปีกายนี่จะหว่านอยู่แถวนี้
นาแซงหาบ่ได้หว่าน เพราะว่าปีกายนี่เฮาเฮ็ดของโตที่ว่าของเอื้อยอุ้ยต่อกันลงไปสองสามไฮ่จนฮอดขนองหา ที่ว่าเป็นเฮ็ดไปเลย
เออ เออ
เจ้าของเพิ่นบ่ได้เฮ็ดปีกายนี่
เออ
แต่ปีนี้เจ้าของเพิ่นว่าสิเฮ็ดเนี่ย เออ เฮ็ดก็ได้ผลแท้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้วปีกายนี่
แม่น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 
แต่ปีนี้แหละลุยแต่ของตัวเอง ปีกายนี่สองถุงทั้งของเพิ่นหั้นแหละ
เสียดายเนาะ
เออ เสียดายมัน น้ำมันก็ไปถึงมาถึงอยู่
นากับ
เทิงนี่น้ำทางนั้นมันต่ำกว่าเฮา มันจะไปหาอยู่แล้ว มันจะสุ่มไปอยู่แล้ว
เออ เออ แม่นแม่น
ปีกายนี่เจ้าของเพิ่นลงไปเฮ็ดอยู่เซ ปีนี้หาเพิ่นมาเฮ็ดอยู่ที่นี่ก่อนเลย
เออ
มันจั่งใกล้
มันใกล้
บัดอยู่เซ บัดแก่ข้าวแก่น้ำมาอยู่เซก็บ่ได้
โอ้ย บ่ได้ง่าย มันยากเนาะ
ใช้เวลาไกล
เออ เออ แม่นแม่นแม่น
มันง่ายเฮาว่า
เพิ่นเป็นคนแบบธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย เว้าตรงโลดได้เนาะ แม่นความ
แม่นแหละ เว้าแบบง่ายๆ สบาย บ่แม่นว่าอันนั้นดอก ให้เฮ็ดตัวใกล้ๆ นี่มันก็น้ำมันก็สะดวก คะแนนเฮาใส่กันหัวมือใส่กันนั่นแหละ
เออ
ดูดขึ้นมาขังใส่ห้วยนี่มันก็หลายแหละน้ำ
เออ
พอใส่
เออ
มื้อเช้านี่เพิ่นก็มาเฮ็ดคือกัน
เออ
เพิ่นมาเฮ็ดรั้วอยู่ข้างเมืองนั้น
เออ
เฮาเฮ็ดความห้วยไปต่อกับเพิ่นอยู่หั่นแหละ
เออ มีคนลักขึ้นเถียง เออ สนี่ป่าลักขึ้นเถียงเพิ่นพี่น้อง ตายเลย เฮาอยากไปพ้อเด้เนาะ โอ้ ลักขึ้นไปส่องเบิ่งอยู่เทิง บ่อนนอนได้ อยู่ได้ นอนได้หั้นนะ บ่ได้หนาวบ่ายกลางคืนน่ะ
ก็ธรรมดาอยู่เลย
ใครแน่แต่เถียงจะเฮ็ดคักเนาะ มันคันเฮ็ดตักออกอยู่หวะ มันพอดีอยู่ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากไปเลยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปนะพี่น้องเอ้ย สบายดี